วัฏสังขาราเนี่ย อุปาดวายธรรมิโนปจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและเสื่อมสลายในที่สุด การระงับสังขารเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่ง พระสวดที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยยกตัวอย่างให้ดูว่า เราไปงานศพ พระเอาผ้าภูษาโยงหรือสายสิญจน์มาวางแล้ว พึมพำพึมพำกัน จับตาลปัตร ทำไมถึงจับตาลปัตรล่ะ นี่รู้ว่าเขาจับก็จับเลยเขาจับสายสิญจน์ก็จับเลยที่จริงมันจับสายสิญจน์หรือจับตาลปัตรถึงจะถูก แม่งเอาทางตาลปัตรแม่งเอาทางสายสิญจน์เลยพระ เพราะอะไรแม่งโง่ไง แม่งพระโง่อาจารย์อย่างโง่ตัวโง่ใหญ่ ตาลปัตรหมายถึงมันกลับ ไปกลับมากลับมากลับไปอ่ะ แปลว่ามันเปลี่ยนแปลงนะตาลปัตรแปลว่าเปลี่ยนแปลง ก็ดูความเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ตาลปัตรมันจะพัดอย่างนี้พัดไปพัดมาพัดมาพัดไปพัดมาตาลปัตรเนี่ยเขาเรียกพัดไปกลับไปกลับมา มันกลับไปกลับมายังไงเอ้าเดี๋ยวมันก็หนาวเดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็ฝนเดี๋ยวมันก็หนาวเดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็ฝนเดี๋ยวมันก็หนาวเดี๋ยวมันก็ร้อนมันกลับไปกลับมาไหม เห็นไหม ตอนนี้หนาวมันมาแล้วใช่ไหมนี่เขาเรียกตาลปัตร ที่ว่าอนิจจาสังขารทั้งหลายสังขารก็คือความเปลี่ยนแปลงนั่นเอง มันจะเปลี่ยนเป็นหนาวมันจะเปลี่ยนเป็นฝนมันจะเปลี่ยนเป็นร้อน มันจะเปลี่ยนเป็นฝนเป็นหนาวเป็นร้อนเป็นอุ่นมันก็เปลี่ยนอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกตาลปัตรอันนี้คือสังขาร มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้คือสังขาร อนิจจาสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะคือไม่มีอยู่คงที่มันไม่หนาวคงที่มันไม่ร้อนคงที่มันไม่เย็นคงที่มันไม่อุ่นคงที่มันจะเปลี่ยนตลอดเวลา พระพุทธเจ้าก็เลยให้มาดูเอาสังขารเหล่านี้ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอคือธรรมชาตินี่แหละ มันจะสอนคน สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอต้นไม้เห็นไหมมันก็เป็นสังขารมันปรุงแต่งขึ้นมาจากดิน มันปรุงขึ้นมาจากอากาศมันปรุงแต่งขึ้นมาจากแสงแดดสายลมสายฝน ใบไม้มันก็ร่วงก็แปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมันไม่เที่ยงมันแสดงมันก็ร่วงหล่นลงไปทับถมแผ่นดิน ถ้าเรารู้ตามเป็นจริงอ๋อมันไม่เที่ยง แม้เราได้ยินได้ฟัง มันไม่เที่ยง คือสังขารนี่แปลว่าความเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่ปรุงแต่งนั่นเองแหละ มันจะปรุงอะไรบ้าง ก็ปรุงหน้าปรุงตาปรุงเกล็ดปรุงยกปรุงเงินปรุงทองปรุงข้าวปรุงของปรุงอาหารการกิน ปรุงเสื้อผ้าอาภรณ์ปรุงบ้านปรุงรถ ปรุงไร่ปรุงนาปรุงเลือดปรุงสวนก็ต้องปรุงอ่ะ ปรุงเห็นเอาน้ำให้ผักเนี่ยก็แบบปรุงเอาน้ำให้ต้นไม้แบบปรุงแต่งให้อาหารมัน ให้ความสดชื่นแก่มัน เปิดน้ำเข้านาเนี่ยคือปรุงแต่งนาไถนาก็คือปรุงแต่งนาพลิกไปพลิกมาเพื่อให้ปุ๋ยมันสลายตัวเพื่อให้ฟางมันสลายตัวเพื่อให้หญ้ามันสลายตัว เพื่อพลิกดินขึ้นมาปรุงแต่ง แล้วทำไมถึงพลิกไอ้ทอดไข่ทำไมถึงพลิก ก็ปรุงแต่งนั่นเอง เอาน้ำมันปรุงแต่ง เอากระเทียมเอาหอมปรุงแต่ง แล้วเอาไฟปรุงแต่ง พอมันพลิกขึ้นมามันไม่สุกเท่านี้ก็พลิกไปพลิกมาน่ะพลิกมันเขาเรียกปรุงแต่ง ทำไมถึงแกงอย่างเดียวไม่ได้ต้องใส่พริกต้องใส่ปลาต้องใส่ปลาน้ำปลาต้องใส่หมูต้องใส่ผักต้องใส่กระไคร้ใบมะกรูดก็ปรุงแต่งนั่นเอง เดียวๆปรุงแต่งไม่ได้ก็เลยปรุงขึ้นมา ทำไมผมเผ้าเราเช้าๆมาต้องหวีเนี่ยหวีก็คือปรุงแต่ง ทำไมหน้าเราแต่เช้าๆต้องล้างก็ปรุงแต่งนั่นแหละ ทำไมต้องแปรงฟันก็ปรุงแต่งนั่นแหละ ทำไมต้องกินข้าวก็ไปปรุงแต่งร่างกายให้มีชีวิตอยู่นั่นแหละ ร่างกายมันก็ไปปรุงแต่งสิ่งสึกหรอตรงนี้สึกหรอมันก็ไปซ่อมแซม ตรงนี้ภูมิต้านทานไม่ดีมันก็ไปสร้างภูมิ แปลว่ามันปรุงแต่งนั่นเอง คราวนี้เราดูการปรุงแต่งเป็นไหมล่ะ เหมือนปรุงแต่งขึ้นมาว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อาจารย์ปรุงให้ฟังเนี่ยปรุงเป็นธรรมะ พวกโยมก็ปรุงว่าอะไรตะกี้ที่ว่า พระสวดมนต์อนิจจาสังขารยกมือไม่ยกมือนั่นแหละ เนี่ยกำลังพูดอยู่นี้คือเห็นความปรุงแต่งอันนี้มันไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมันจะปรุงแต่งนั้นไม่เที่ยงทั้งนั้น จะปรุงอะไรขึ้นมามันต้องเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ปรุงเรื่องดีก็เปลี่ยนแปลงปรุงเรื่องชั่วก็เปลี่ยนแปลงเรื่องปรุงเรื่องสุขก็เปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแป๊บแป๊บแป๊บ ถ้าที่ว่าเราสุข มันแช่อยู่มันก็ไม่เกิน1 วินาทีทุกข์มันก็ไม่เกิน1 วินาทีมันผ่านแล้ว พอจำได้ปุ๊บมันผ่านเลย พอเรารู้อ๋อนี่คือความจำทุกข์ได้ อ๋อนี่คือความรู้ว่าทุกข์ อ๋อนี่คือปรุงแต่งว่าทุกข์เป็นเราอ๋อนี่คือปรุงแต่งสุขเป็นเรามันก็ปรุงขึ้นมา ถ้าไม่ปรุงมันก็ไม่เกิด ปรุงว่าผีอยู่ตรงนั้นผีอยู่ตรงนี้บุญอยู่ตรงนั้นบุญอยู่ตรงนี้บุญอยู่ตรงไปเททองหล่อพุทธรูปบุญอยู่ตรงเอาแพรทองปิดก้อนหินก็ปรุงขึ้นมา ปรุงขึ้นมาทั้งนั้นพุทธรูปก็ต้องปรุงแต่งขึ้นมาจากทองเหลืองทองแดงที่เก็บสะสมมันอยู่ใต้ถุนบ้านมั่งทองเหลืองทองแดงอยู่ที่รถมั่งทองเหลืองทองแดงอยู่ที่ตามใต้ถุนบ้างมั่งอยู่ตามถนนมั่งทองเหลืองทองแดงอยู่ที่เสาไฟบ้างสายไฟบ้าง ก็ลอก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 ออกมาแล้วมาปรุงแต่งเป็นรูปพุทธรูป พุทธรูปก็ปรุงแต่งขึ้นมาอีก เมื่อผุพังไปถูกไฟไหม้ไปเหมือนพระพุทธรูปวัดบ้านโจทย์นั่นน่ะ คอหลุดคอขาดก็เป็นกองทองเหลืองทองแดงกองเอาเนาะ ก็มาปรุงใหม่อีก ก็ไม่ว่าปรุงไปปรุงมาปรุงมาปรุงไปแต่ชาวบ้านโอ้ยบุญใจนะอีพอ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก็มาปรุงมาแต่งมาสร้างพระพุทธรูปไว้เป็นประดิษฐานบวรพุทธศาสนาแต่แสนก็พูดไปไอ้พวกช่างหล่อก็พูดไป เพื่อมันจะหล่อเอากระตังมันแหละก็พูดง่ายปรุง คือหล่อก็คือหาเงินให้พวกลงหล่อนั่นแหละ ที่ทองเหลืองทองแดงก็อยู่ใครอยู่มันมันก็เตรียมทองเหลืองทองแดงใส่มาทำเบ้า ก่อไฟขึ้นมา แล้วหลอมละลายก็เทใส่เบ้า ชาวบ้านก็ถอดเอาทองมั่ง อะไรมั่งไว้โอ้แม่ก็ไปถอดยางวานนี่โอ้ยกูอยากได้บุญหลายได้แท้ กูเอาจากสองกระหลึง ก็ปรุงแต่งขึ้นมา ก็นึกเอาอ่ะ นี่คือสังขารสังขารนายมันไม่เที่ยง แม้แต่ข้าวที่เราทำเห็นไหมว่าสวยๆอุ้ยเขาพี่นี่ดีแท้ๆดีทำไมไปเกี่ยวมันทำไมมุ่นหมดอ่ะ เขามุ่นหมดยังจะเสริมนายแก มุ่นหมดแล้วสั่งเขาไปไงมุ่นหมดแล้วเขางามๆไปไงมุ่นหมดแล้ว แม่เขาสารดีแท้ๆเนาะสวยแท้ๆสวยแท้ๆไม่ไปหุงจนมุ่นหมดแล้วแล้วกินเข้าไป ไปหย่ำมันทำไมเงินว่ามันสวย อุ้ยพักสวยเหลือเกินนะ พักสวยแล้วไปหั่นมันทำไมเละเมื่อไหร่ใส่หม้อทำไมเอาเป็นต้นๆเลยไง ตอนเลือกซื้อฉันจะต้องการแต่ผักสวยๆแต่กลับมาบ้านหั่นมุ่นหมด แหลกหมดอ่ะนั่นคือปรุงแต่งอยู่เลยในว่าสวยๆทำไมไม่เอาทั้งต้นหรอ นี่นะปรุงแต่งคือมันรอกันนั้น ไอ้ปรุงแต่งไปพอเข้าปากแล้วเคี้ยวงับงับแหลกหมดเขานี่ถ้าคายออกไปเป็นไงอร่อยไหมว้ายคือรากหมาเนี่ย จะปรุงแต่งขึ้นมา หน้าตาก็ต้องปรุงแต่งคนเราก็ต้องปรุงแต่งเป็นหนุ่มเป็นสาวหน้าตาสวยสดงดงามขายได้ราคาเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นพอเฒ่าขึ้นมาแล้วนี่ พอเฒ่า95 100นี่ หนังเหี่ยวมดนมเหี่ยวมด หำเหิมเหี่ยวมดทั้งผู้ชายก็ผู้หญิงก็เหี่ยวมด มดราคาเลยท่านที่ขายได้แค่20 บาทไหมหลายเนี่ยเอาแต่หนุ่มสาวนี่ขายได้ราคาหลายตังค์ นี่สังขารมันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ปรุงแต่งขึ้นมาไม่นานหนอมันจะต้องเหี่ยวย่นมันจะต้องแตกสลายมันต้องทำลายไป เพราะมันของที่ปรุงแต่งขึ้นมา ของที่ปรุงแต่งขึ้นมาทุกอย่างต้องแตกดับหมด รถก็เหมือนกันใหม่ๆเดี๋ยวมันก็เริ่มเก่าแล้วเอามาใช้ก็บ้านเหมือนกันใหม่ๆก็เริ่มเก่าแล้ว เสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ๆก็เก่าแล้ว เนื้อหนังคนเรามันก็เก่าแล้ว แปลว่ามันเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไป ในวันไหมแต่ก่อนคุณนายเจ๋วงามงามใช่ไหมตอนเป็นสาวๆอยู่ที่พกที่เอ็ดเป็นนักเรียนชส แม่พบเพาะพบเพาะตะเหลม เดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะหลังคือระเงือกระงัน เห็นไหมล่ะสังขารเที่ยงไม่เที่ยงเอา เที่ยงหรือไม่เที่ยงสังขารร่างกายเอา สังขารจิตใจยิ่งหนักเลยปรุงแต่งก็ไม่เที่ยงปรุงเนี่ยเราปรุงวันนี้เราปรุงเรื่องนั่นเรื่องนี้เรื่องนู่นเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องกำไรเรื่องขาดทุนเรื่องปีใหม่เดี๋ยวก็ผ่านไป ฉลองโหยโหหิ้วเลยเดี๋ยวตรงนั้นอ้าว ตรงหน้าวัดวานบ้านโจเนี่ยคนรุมก็ตรงนั้นเดี๋ยวนี้หายหมดยัง ว่างเปล่าแล้ว ปรุงแต่งขึ้นมาก็หายหมดไอ้คนเหลือแต่พวกช่างเคาะป๊อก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  งานศพเหมือนกันมานี่รุ่ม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 เดี๋ยวก็ปรุงแต่งหายไปแล้วเขาจัดงานวันที่บ้านเฉลียงน่ะ เต็มเลยเดี๋ยวเหลือแต่ซากขยะมูลฝอยเต็มหมดนั่นมันสังขารมันไม่เที่ยง ปรุงแต่งมาปีใหม่ปีใหม่เดี๋ยวก็ผ่านไป ว่าอะไรเข้าดาวเข้าดาวก็ผ่านไปหมดถ้าเห็นความเผื่อไปจะไปสวดไปเสกหาปีมารอะไรนะเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยอ๋อวันคืนเดือนปีมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้หนอเราอย่าประมาทเลยชีวิตมันสั้นเข้าไปสั้นเข้าไปสั้นเข้าไปแล้ว ชีวิตมันเหลือน้อยเข้าไปแล้วความเป็นหนุ่มเป็นสาวเหลือน้อยไปแล้ววันคืนเดือนปีมันกลืนกินชีวิตตัวเอง มันกลืนชีวิตเราด้วยกลืนชีวิตตัวมันด้วย วันคืนเดือนไปมันกลืนตัวมันเองและมันกลืนตัวเราด้วย มหาการผู้ยิ่งใหญ่ การเราเวลามันกลืนชีวิตคนให้สั้นลงสั้นลงชีวิตก็เหลือน้อยลงบางคนเดินทางถึงบ้านบางคนไม่ถึงบ้านเข้าโรงพยาบาลบางคนเข้าโรงศพ ที่เขามาปีใหม่เนี่ย ปีใหม่นี้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอบางคนเดินทางไม่ถึงบ้าน เข้าโรงพยาบาล นอนแอ่งแม่ง สอดรูจมูกสอดรูปากสอดรูก้นสอดรูพุง สายยางมาลึงตึงตื่นไม่ถึง บางคนนี่นู่นไปถึงโลงศพแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ พวกเราเนี่ยก็เหมือนกัน สังขารร่างกายของเราเริ่มเหี่ยวย่นเนื้อหนังเมื่อเคยเต่งตึงเมื่อก่อนนี้ผมเคยดำขลับเดี๋ยวนี้ก็งอก หัวล้านหัวเถิกผิวหนังตกกลักนี่มันเสื่อมไปสิ้นไปเช่นนี้หนอ อาหารการกินว่าดีๆกินเข้าไปเดี๋ยวก็เสื่อมสลายเป็นขี้เป็นเยี่ยวหมด น้ำดีๆกินเข้าไปก็เหม็นออกมาอาหารดีๆกินไปก็เหม็นออกมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงนั่งนานนักก็ปวดก็เมื่อยก็ขัดก็ย่อ เดินนานก็ปวดก็เมื่อยนอนก็ไม่หลับเหมือนแต่จั่วของเรา พอเดียวกันนี่ นอนก็ไม่หลับ ไม่รู้อะไรมันนอนไม่หลับอ่ะมันไม่เที่ยงอ่ะสังขารมันไม่เมื่อก่อนเป็นเด็กน้อยนอนหลับดีแท้ๆเดี๋ยวนี้ไม่หลับ นอนเท่าไรก็ไม่หลับเด็กน้อยมันหลับแต่บ้าง มันเล่นหลับ หาเล่นหลับสังขารมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันไม่คงตัวอยู่เลยเพราะนั้นปีใหม่ปีเก่ามันก็คือ วันคืนเดือนปีมันเปลี่ยนแปลงมืดกับแจ้งมันเปลี่ยนแปลงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแค่นี้แหละพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วก็ตกไป ลับเหลี่ยมโลกไปสู่ตรงนู้นก็สว่างที่นู่นก็มามืดที่เรา แล้วก็ไปมืดที่เราก็ไปสว่างที่นู่นที่ประเทศนึง พระอาทิตย์มันก็เปลี่ยนแปลงของมันหมุนเวียนโลกก็เปลี่ยนแปลงหมุนเวียนเปลี่ยนไปชีวิตคนก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเช่นนี้หนอไม่มีอะไรอยู่คงที่เลยความคิดเราก็เช่นเดียวกันไม่อยู่คงที่ความจำเราก็ไม่อยู่คงที่ความสุขทุกข์เราก็ไม่อยู่คงที่ความอยากของเราก็ไม่อยู่คงที่ความยึดของเราก็ไม่อยู่คงที่ เมื่อน่ะแต่คิดมันไปกินเหล้าเดี๋ยวก็เหี่ยวออกหมด เย็นหนุ่มเมื่อก่อนได้ผัวดีๆตอนนี้ผัวอีกอย่างหนึ่ง ดีแล้วได้ผัวคนเดียวได้หลายอย่างเลย ผัวเทวดาก็มีผัวเปรตอสุรกายผัวสัตว์นรกก็มี ผัวหมาก็มีหมาไงก็เดินสี่ขาแหละลากมา ลาก เป็นผัวหมาก็ดีเหมือนกันเองจะได้ผัวหลายอย่างผัวคนเดียวมันแสดงได้หลายบทดิ บทเทวดายิ้มให้ความสุขบทหมาเองก็ล่างไป เดินคุณไปก็เนี่ยผัวคนเดียวได้หลายอย่างเดียวเปลี่ยนแปลงแปลว่าอิตาชิมันจะเปลี่ยนแปลงให้ดูยายนมโอ้มันเปลี่ยนแปลงให้เองดูเองว่ามันเป็นเพชรแท้เพชรแท้ แต่มันเป็น เหลืองอร่ามเป็นขี่ไว้เลย มีแต่ทองทองที่ว่าทองคำเหลือง ที่ไหนได้เป็นขี่ ของแท้เลยคนนี้โลกเลยของจริงเลยนี่ โอ้เองว่าเป็นของแท้ๆดีแล้ว ถ้ามันตายเองจะได้ไม่ห่วงหลายอย่างตำยับนี่ดีมากถ้าตายเนี่ยยายเหวรอเป็นแบบยายหน่วยเลย ถ้าตำยับตายนี่ยายเหวต้องเป็นแบบยายหน่วย ทำไงหรอหันหน้าเข้าฝา ไม่มีใครทอบยับเลย อยู่บ่นเขาว่าเขา ก็อย่าบ่นหลายตั้งแต่นี้ต่อไปพี่ใหม่รักกันลองดองให้มากยิ้มให้มากอย่าไปหึงไปหวงไปห่วงมาก ตามใจเขาเบิ่งผ่อนตัดผ่อนยาวเชือกก็อย่าไปดึงเคร่งหลายเดี๋ยวขาด หย่อนหย่อน เองเป็นลักตอกเสาไว้แน่นๆเสาเองน่ะต้องนักแน่นใช่ไหมแกอย่าเป็นฟางหรือเป็นไอ้อะไรยาพยาขาดพุทธขาดพุทธเองก็ต้องวิ่ง รุ่มรุ่มรุ่มเลยเองต้องเป็นลักพยายามแน่น เดี๋ยวงัวควายมันกลับมาตายเชือกคอกมันน่ะเองก็ผ่อนเชือกยาวๆอย่าไปดึงหลายแต่มันติดลักหลายมันไม่ไปไหนมันทรมานมันงัวควาย สังขารมันไม่เที่ยง เองจะไปบังคับให้มันเที่ยงเป็นของเองแท้ๆก็ไม่ได้ เพราะสังขารเขาเองยังไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของสังขารเราก็ยังไม่มีสิทธิ์เลย สังขารร่างกายแบบเองยังไม่มีสิทธิ์เลยปวดแข้งปวดขายังสั่งไม่ได้จะไปสั่งผัวให้อยู่ในอำนาจอย่าหวังอย่าฝัน เพราะนั่นเราเห็นความจริงแล้วโอ้ ขนาดร่างกายเรายังสั่งให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ และจะบังคับให้เขาอยู่ในอำนาจได้อย่างไงเนาะก็เห็นตามเป็นจริง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ร่างกายเราก็ยังบังคับให้อยู่ในอำนาจเราไม่ได้ความคิดเรายังบังคับให้อยู่ในอำนาจเราไม่ได้ ความสุขก็ยังบังคับให้อยู่กับเราไม่ได้ จะบังคับให้ใจชินเป็นอย่างใจเราอย่าฝันเลยยายนม แม้แต่ร่างกายเราเอง ก็ยังเปลี่ยนแปลงจิตใจเราเองก็ยังเปลี่ยนแปลงความคิดก็ยังเปลี่ยนแปลงความจำก็เปลี่ยนแปลงความรู้ก็เปลี่ยนแปลง เห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะนั้นปีใหม่ปีเก่าคือความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไป เราจะได้ไม่ไปฝังใจว่ามันดีจริงๆมันเลวจริงๆมันสุขจริงๆไม่มีสุขก็ไม่มีจริงทุกข์ก็ไม่มีจริงดีก็ไม่มีจริงชั่วก็ไม่มีจริง ดีมันก็เดินทางแล้วชั่วมันก็เดินทางแล้วผิดถูกมันก็เดินทางแล้ว ชีวิตคือการทัศนาจรทัศนศึกษา ศึกษาไปเรื่อยๆ ศึกษาและเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เราจะเห็นความเปลี่ยนบุญก็คือความเปลี่ยนแปลง บาปก็คือความเปลี่ยนแปลง กุศลธรรมาคือบุญ อกุศลธรรมาคือบาปอัพยากตาธรรมาคือกึ่งบุญกึ่งบาป มันก็เป็นของมันอยู่อย่างเปลี่ยนแปลงทั้งหมด มันปรุงขึ้นมาทั้งนั้น เดี๋ยวปรุงขึ้นมาก็ไปถือ รีบวางเร็วๆ พอมันถือก็เฮ้ยวางพอมันถือเฮ้ยวางพอมันถือเฮ้ยวาง เห็นไหมยายไรนี่ก็ปีใหม่ปีเก่าก็ยังปวด พุงปวดท้องเหมือนเดิมแต่มันก็เปลี่ยนแปลงแหละ เมื่อก่อนนี่ดีดีทำงานงก เดี๋ยวนี้ แค่ร่างกายก็จะเอาไม่ไหวแหละดีกันมันเบรกไปไม่ให้ขยันมาก ที่ไปเป็นนิวดีเลยยายไรแกจะได้ไม่งอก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 หลาย เพราะนั่นมันเบรกไว้ซักก็เหมือนกันปวดเอวเป็น หลังปวดมันดีเลยมันจะได้ไม่งอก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 หลายเพราะนั่นมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเที่ยงหรือไม่เที่ยงสังขารร่างกายเที่ยงหรือไม่เที่ยงจิตใจเที่ยงหรือไม่เที่ยงความคิดเที่ยงหรือไม่เที่ยงความสุขเที่ยงหรือไม่เที่ยงความจำเที่ยงหรือไม่เที่ยง ถ้าจำเที่ยงทำไมไม่จำเรื่องเดียวล่ะทำไมลืมล่ะ ถ้าคิดเที่ยงทำไมไม่คิดเรื่องเดียวไปคิดเรื่องอื่นทำไมล่ะ ถ้าร่างกายเที่ยงทำไมมันเหี่ยวมันย่นมันปวดมันเมื่อยล่ะ ถ้าวิญญาณตัวรู้เที่ยงทำไมไม่รู้เรื่องเดียวล่ะ ทำไมไม่รู้เรื่องเสียงอย่างเดียวไปรู้เรื่องรูปทำไมทำไมไม่รู้เรื่องกลิ่นอย่างเดียวทำไมไปรู้เรื่องรสทำไม ทำไมไม่รู้เรื่องรสอาหารอย่างเดียวทำไมไปรู้เรื่องปวดขาทำไม ทำไมไม่อยู่ก็ปวดขาอย่างเดียวไป รู้ว่าหวานมันเค็มทางลิ้นทำไม แปลว่ามันไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็เอารูปมาหลอกเดี๋ยวก็เอาเสียงมาหลอกเดี๋ยวเอากลิ่นมาหลอกเดี๋ยวเอารสมาหลอกเดี๋ยวเอาสัมผัสมาหลอกเดี๋ยวเอาวิญญาณ ความรู้มาหลอกแปลว่ามันหลอกตลอดเวลา ไม่ตัวเล็กเห็นไหมหลานตะจวบมาก่อนเล็กๆมันก็เริ่มโตโตโตก็เริ่มเป็นสาวเป็นสาวก็เริ่มจะเป็นหาผัวหาเมียกันแหละหาลูกหาผัวหาเมียกัน มันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ ร่างกายเราก็ทรุดโทรมลงโทรมลงเพราะมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงเหมือนเรานี่แหละก็เดินทางอีแบบเดียวกับเราเนี่ย เองเคยมีอย่างไรมันก็จะไม่มีแบบเองมีนั่นแหละเป็นอย่างเองเป็นนั่นแหละ เดินทางแบบเดียวกันเลย เนี่ยเห็นไหม ไม่จอมันขายผักก็เหมือนกันมันก็เปลี่ยนแปลงไปผักที่เขาไปเขาปากเขาออกก้นเขา ก็มาเป็นผักอีกเอาอาหารเอานั่นทีเรานั่นมาใส่ผักเป็นผักอีกมาพัดผักกินเข้าปากก็ออกก้นอีก หมุนเวียนอยู่อย่างนี้เงินก็เหมือนกัน ได้มาแล้วก็ถมไปตรงดิน เขาเซเว่น แล้วก็ไปให้ลูกไปเรียน มันก็ไปซื้อของกินเข้าปากออกก้นมัน เยี่ยวออกเป็นน้ำ ก็ไหลไปไหลมาอยู่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ไม่อยู่คงที่เลยเงินก็ไม่อยู่คงที่ ร่างกายก็ไม่อยู่คงที่จิตใจก็ไม่อยู่คงที่สุขทุกข์ก็ไม่อยู่คงที่แปลว่าอนิจจาวสังสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เขานี่ยกมือหรือไม่ยกมือตะเกียวเขานี่ ถ้าเข้าใจแบบนี้ต้องยกมือไหม หรือไม่ยกมือ ยกมือฟังรู้เรื่องไหม ไม่ยกมือฟังรู้เรื่องไหมถ้ารู้เรื่อง ก็เข่าปากแบบเหมือนอาจารย์เอาไอ้ต้มยำกี่ใส่ปากโสดโคกเลยแบบเดียวกันเลย เข่าปากโคกจบเลย อนิจจาสังขาราแปลว่า เห็นสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงหนอพอเราฟังปุ๊บแล้วอ๋อไอ้คนสวดก็ไม่เที่ยง ไอ้คนตายก็ไม่เที่ยง คนฟังก็ไม่เที่ยง เห็นไหมถ้าขาเที่ยงตะเมียบก็ต้องเดินเบาเบาแบบเดินเลยไหมขาไม่เที่ยงตะเมียบนั่นแสดงเนี่ยอนิจจาสังขาราสังขารทั้งหลายปงยืดเนาะปงเย็กปงเย็กเนาะว่างี้ สังขารทั้งหลายปงเย็กปงเย็กเดินเย็กปงเย็ก นั่นก็คือตะเมียบกำลังแสดงธรรม แสดงธรรมเนี่ยนะโมตัสสะไม่ต้องขึ้นธรรมะเลยเดินปงเย็กปงเย็กนั่นแหละคือสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ถ้าเที่ยงมันก็ต้องเดินเวาเวาเลยว่ะ นี่ทำไมเดินปุ๊กเผิงปุ๊กเผิงนั่นคือมันไม่เที่ยง เมื่อก่อนไอ้โปยปุ๊กเยนี่เดินปุ๊กเยวิ่งขโมยเขาปุ๊กเพ่งปุ๊กเพ่งนั่นคือมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงนั่นคือธรรมะ แล้วพอนี่ตอนเดินปุ๊กเหย่งปุ๊กเหย่งต้องตั้งนะโมไหม ฮะ ต้องยกมือพนมมือไหม ฮะ หรือไม่ต้องพนมมือก็เห็นปุ๊กเหย่ง นั่นคือความไม่เที่ยง ก็ธรรมะมันก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะเอาอะไรสังขารอะไรไม่เที่ยงเราเองเห็นโอ้ไม่เที่ยงจริงๆพอไม่เที่ยงเองก็เลยวางเร็วๆขึ้นรีบวางเร็วๆรีบวางเร็วๆวางเร็วๆมันเลยว่าเนี่ยมีเรื่องก็เหมือนกันอย่าถือไปนานเสียงเข่าหู พอใจอย่าถือไปนาน เดี๋ยวมันก็ไป รูปเข่าตาอย่าถือนานออกไป มันตุ้มตุ้มสนั่นมีลิเกลำวงมีอะไรเดี๋ยวมันไปหมดเดี๋ยววัดนั่นก็โล่งโจ้งมันไม่เที่ยง เสียงที่ว่าอะทึมอะทึมคือว่าอะทึมก็คือไม่เที่ยงอะทึมครั้งหนึ่งก็ไม่เที่ยงอะทึมครั้งหนึ่งก็ไม่เที่ยงครั้งหนึ่งอะทึมครั้งหนึ่งก็ไม่เที่ยงครั้งหนึ่งอะทึมครั้งหนึ่งก็ไม่เที่ยงครั้งหนึ่งโอ้ คืออะทึมอะทึมคือมันไม่เที่ยง แต่เองอะทรมานที่ไอ้โคตรแม่งมาเลยจะจบโคตรแม่งมาเลยจะ เที่ยงคืนจะตีโคตรแม่งมาเลยจะพกทุ่มที่คูเหนือจะตายแล้ว เหนื่อยใจไม่ออกทรมานนอนไม่หลับโคตรแม่งโคตรแม่ง มันเลยเที่ยงขึ้นมา เรื่องมันเป็นทุกข์เลยเที่ยงก็เป็นทุกข์เลยแบบนี้ มันเป็นทุกข์ที่ทนอยู่ไม่ได้เนี่ยทุกข์ก็ทนอยู่ไม่ได้ ทุกข์อยู่ก็เองนานไหมเนี่ย ใครบ้าไปแบกทุกข์ไว้นานเหมือนนั่งอยู่ใครไปแบกไปเบิก ไอ้ทุกข์ที่อยากได้น่ะ หายยังหายอยากยังในจอม หายอยากได้ที่ได้ทางยังในจอม หายอยากได้ราคายัง หายเลยก็มาแล้วก็หายอยากเลย ตอนมัดพักกลางคืนอยู่นะตี 2ตี 3เห็นไหม อยากได้ยังตอนนี้วางยังในจอม ไม่ว่าวางมือไม่เที่ยงเลย ได้มาแล้วก็พอได้แล้วพอได้ใช้แล้ว เดี๋ยวก็ไปใช้ไม่เที่ยงอีกแหละ เอาไปใช้แหละเงินเอาไปทำให้จอบ เดี๋ยวก็ไปซื้อยัดปากมั่งยัดตามั่งยัดหูมั่งยัดปากลูกมั่งยัดปากตัวเองมั่งยัดปากผัวมั่งยัดปากพ่อแม่มั่งยัดไปต้องรู้ ก็มันไม่เที่ยง ถูกไหม ธรรมะอยู่กันไหนจอม ก็อยู่กันที่ที่เองทำนั่นแหละคำพูดและความคิดนี่แหละนี่ธรรมะเป็นธรรมะหมดแต่เองเห็นธรรมก็เห็นพุทธเจ้าไม่ต้องไปรอล้อม ที่บัตรไม่ต้อง รออย่างนั้นก็วางปุ้งลุงไปเลย พุทธรูปก็ไม่เที่ยงอีกเก่าอีกต้องเช็ดอีกยักษ์ใหญ่แมงมุมอีกไม่เที่ยงอีกแหละ นั่งนี่เที่ยงหรือไม่เที่ยงปวดขาไหมนั่งนี่คันคอไหมเที่ยงไหมคันคอเที่ยงหรือไม่เที่ยง เห็นไหม ธรรมะคืออยู่ตรงนี้พอเห็นธรรมก็เห็นพุทธเจ้าเห็นพุทธเจ้าก็เห็นธรรมนั้นในปีใหม่นี้ให้เรามาเห็นความไม่เที่ยงเถอะ พอเห็นความไม่เที่ยงเราจะเห็นธรรมเห็นธรรมก็ เป็นมหาบุญมหากุศลในการปีใหม่ปีเก่าเนี่ย เราจะมีปัญญารู้แจ้งโลกคนอื่นไม่มีก็ช่างหัวมันไอ้เองรู้คนเดียวอ๋อมันไม่เที่ยงทำไมถึงปีใหม่เพราะมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงตัวเก่าเดี๋ยวใหม่ใหม่ก็ไม่เที่ยงมันเก่าอีกแหละ วันปีใหม่วันที่1มันจะอยู่นานไหม วันที่31มันจะอยู่นานไหมนี่ ใครว่าวัน30วัน31นี่ตั้งแต่เที่ยงคืนมานี่ มันเปลี่ยนแปลงไปยังนี่ แล้วตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงเดินอีกไหม นาทีนี่วินาทีมันเดินทางไหม มันเที่ยงไหมมันไปไหม อีนางเขาเวรนี่ออกมาแล้วเดี๋ยวไปเขาเวรอีกใช่ไหม น่ะมันไม่เที่ยง แล้วก็เข้าแล้วก็ออกแล้วออกแล้วก็เข้าเข้าออกเนี่ยแต่มันไม่เที่ยง นั่นแหละคือสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดและมีความเสื่อมสลายเป็นที่สุด การรู้จากความไม่เที่ยงเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่งคือดับความยึดมั่นถือมั่นในสังขารเหล่านั้นดังนี้แลยะถาวาริวาหา ปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนชัตตารโอธรรมวัฏันติอายุโนสุขังภาลัง ไม่เที่ยง